ยินดีต้อนรับสู่ Unique Auto แหล่งรวมรีวิวรถยนต์แบบเจาะลึกจากทั่วทุกมุมโลก เรานำเสนอข้อมูลเชิงลึกรีวิวตรงไปตรงมาและอัปเดตล่าสุดเกี่ยวกับรถยนต์เพื่อช่วยให้คุณตัดสินใจได้อย่างมั่นใจ ไม่ว่าคุณจะเป็นคนรักรถหรือกำลังมองหารถคันใหม่สำหรับครอบครัวหรือธุรกิจของคุณ วันนี้เราจะพาคุณมาพบกับรีวิวฉบับเต็มของ Toyota Innova รุ่นปี สองพันยี่สิบหก รถ เอ็ม พี วี หรือรถครอบครัวอเนกประสงค์ที่ได้รับการปรับปรุงใหม่ทั้งด้านดีไซน์ เทคโนโลยี สมรรถนะและความปลอดภัย Toyota Innova สองพันยี่สิบหก มาพร้อมกับรูปลักษณ์ภายนอกที่ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น แม้จะยังคงรูปทรงที่บ่งบอกถึงความเป็นรถตู้สำหรับครอบครัว แต่มีการออกแบบกระจังหน้ารูปแบบใหม่ที่ใหญ่ขึ้นแอร์และลวดลายละเอียดมากขึ้น ไฟหน้าแบบเลดพร้อมไฟส่องสว่างกลางวันแบบ ดี อาร์ แอล ให้ความสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น และดูหรูหรายิ่งกว่าเดิม ล้อแม็กดีไซน์ใหม่ช่วยเสริมภาพลักษณ์ที่โดดเด่น และไฟท้ายก็ถูกออกแบบให้ดูโฉบเฉี่ยวทันสมัยมากขึ้น เสริมความกลมกลืนให้กับดีไซน์รอบคัน สำหรับขุมพลังของ Innova สองพันยี่สิบหก มีให้เลือก สอง แบบในบางตลาดได้แก่เครื่องยนต์เบนซิน สี่ สูบขนาด สองจุดศูนย์ ลิตรที่ปรับจูนใหม่ให้ประหยัดน้ำมันมากขึ้น และรุ่นไฮบริดที่ผสานการทำงานของเครื่องยนต์เบนซินกับมอเตอร์ไฟฟ้า ซึ่งโดดเด่นในด้านความประหยัดและให้การขับขี่ที่เงียบและนุ่มนวล เหมาะสำหรับการใช้งานในเมืองรถทั้งสองรุ่นตอบสนองการใช้งานได้ดี ไม่ว่าจะเป็นการเดินทางระยะใกล้หรือไกล โดยเฉพาะรุ่นไฮบริดที่ประหยัดน้ำมันและปล่อยมลพิษต่ำ เหมาะกับยุคปัจจุบันที่เน้นการรักษาสิ่งแวดล้อม ความนุ่มนวลในการขับขี่ถือเป็นจุดเด่นของ Innova สองพันยี่สิบหก อย่างแท้จริงระบบช่วงล่างได้รับการปรับปรุงใหม่เพื่อดูดซับแรงสั่นสะเทือนได้ดียิ่งขึ้น ให้ความรู้สึกมั่นคงขณะขับขี่แม้ในสภาพถนนที่ขรุขระพวงมาลัยมีน้ำหนักเบาและตอบสนองได้ดี ทำให้ขับง่ายแม้ในที่แคบหรือถนนในเมือง การเก็บเสียงภายในห้องโดยสารก็ดีขึ้น ให้บรรยากาศที่เงียบสงบและสบายยิ่งกว่าเดิม ภายในห้องโดยสารของ Innova รุ่นใหม่นั้นได้รับการออกแบบใหม่ให้ดูทันสมัยและหรูหรายิ่งขึ้น มีการใช้วัสดุแบบ soft touch เพิ่มความรู้สึกพรีเมียมแผงคอนโซลหน้ามาพร้อมหน้าจอแสดงผลดิจิทัลและระบบอินโฟเทนเมนต์หน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto การใช้งานง่ายลื่นไหลและตอบสนองได้ดีรุ่นที่สูงกว่าจะมีไฟตกแต่งภายใน เบาะหนังคุณภาพสูงและหลังคาซันรูฟแบบพาโนรามาที่ช่วยให้ภายในดูกว้างและโปร่งสบาย พื้นที่โดยสารกว้างขวางในทุกแถว เบาะแถวที่ สอง สามารถเลือกได้ทั้งแบบเบาะยาวหรือแบบกัปตันซีทอ ปรับเลื่อนและเอนได้ตามความสะดวก มีพื้นที่วางขาอย่างเหลือเฟือ ส่วนเบาะแถวที่ สาม สามารถใช้งานได้จริงสำหรับผู้ใหญ่ในระยะทางสั้น มีช่องแอร์แยกสำหรับผู้โดยสารด้านหลัง รวมถึงช่องเสียบชาร์จและที่เก็บของกระจายอยู่ทั่วห้องโดยสาร ช่วยให้การเดินทางสะดวกสบายยิ่งขึ้น พื้นที่เก็บสัมภาระก็ถือเป็นอีกหนึ่งจุดแข็งของ Innova แม้จะมีเบาะครบทุกแถวก็ยังสามารถเก็บของได้พอสมควร และเมื่อพับเบาะแถวที่ สาม ลงจะได้พื้นที่กว้าง และเรียบเหมาะสำหรับสัมภาระขนาดใหญ่หรือการใช้งานเชิงพาณิชย์ เบาะสามารถพับเก็บได้ง่ายและยืดหยุ่นสูงตามลักษณะการใช้งาน ในด้านความปลอดภัยโตโยต้าได้ติดตั้งระบบความปลอดภัยแบบครบครันให้กับ Innova สองพันยี่สิบหก ไม่ว่าจะเป็นระบบเบรก เอ บี เอส พร้อม อี บี ดี ถุงลมนิรภัยรอบคันระบบควบคุมการทรงตัวและระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันรุ่นสูงจะได้กล้องมองรอบคันระบบเตือนจุดอับสายตาระบบช่วยเบรกอัตโนมัติและแพ็กเกจ Toyota Safety Sense ที่รวมระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติและระบบเตือนเมื่อรถออกนอกเลนช่วยให้การขับขี่ปลอดภัยมากยิ่งขึ้น ในด้านเทคโนโลยี Innova รุ่นใหม่นี้ได้รับการยกระดับอย่างเห็นได้ชัด มีแท่นชาร์จมือถือไร้สายระบบเสียงระดับพรีเมียม เจ บี แอล ในบางรุ่นจอแสดงผลแบบดิจิทัลเต็มรูปแบบสำหรับผู้ขับขี่ รวมถึงฟีเจอร์อย่าง Head Up Display และการสั่งงานด้วยเสียงในบางรุ่น นอกจากนี้ยังสามารถเชื่อมต่อรถกับสมาร์ทโฟนผ่านแอปพลิเคชันเพื่อดูข้อมูลรถ นัดหมายเข้าศูนย์บริการและติดตามตำแหน่งรถได้อีกด้วย คุณภาพการประกอบและความทนทานของตัวรถยังคงเป็นจุดแข็งหลักของโตโยต้าเช่นเดิม Innova สองพันยี่สิบหก ถูกสร้างขึ้นบนแพลตฟอร์ม ที เอ็น จี เอ ที่แข็งแกร่งและทนทานยิ่งขึ้นช่วยให้การควบคุมรถดีขึ้นและรองรับการชนได้ดีขึ้น ส่งผลต่อความปลอดภัยโดยรวมของรถ การดูแลรักษาง่ายอะไหล่หาง่ายและค่าใช้จ่ายในการบำรุงรักษาไม่สูง ทำให้เหมาะสำหรับการใช้งานในระยะยาว อัตราการประหยัดน้ำมันโดยเฉพาะในรุ่นไฮบริดนับว่าโดดเด่นอย่างมาก ในการขับขี่ในเมืองที่มีการหยุดเคลื่อนบ่อยครั้ง มอเตอร์ไฟฟ้าจะทำงานเป็นหลักลดการใช้เชื้อเพลิงอย่างเห็นได้ชัด ส่วนการขับขี่ทางไกลเครื่องยนต์เบนซินก็ทำงานได้อย่างลื่นไหลและมีพลังเพียงพอ ผลการทดสอบใช้งานจริงแสดงให้เห็นว่าประหยัดน้ำมันได้ดีมาก โดยเฉพาะหากขับขี่ด้วยความระมัดระวัง โดยสรุปแล้ว Toyota อินโนว่า สองพันยี่สิบหก คือรถ เอ็ม พี วี ที่ตอบโจทย์ทุกการใช้งานไม่ว่าคุณจะเป็นครอบครัวใหญ่ที่ต้องการรถที่กว้างขวางและปลอดภัย หรือผู้ประกอบการที่มองหารถที่ทนทานและประหยัด หรือแม้แต่คนที่ชื่นชอบความสะดวกสบายและเทคโนโลยีใหม่ๆ Innova ก็มีให้ครบทั้งหมดการอัปเกรดในด้านดีไซน์สมรรถนะเทคโนโลยีและระบบความปลอดภัยทำให้รถรุ่นนี้ยังคงเป็นตัวเลือกที่แข็งแกร่งในตลาดรถครอบครัวอเนกประสงค์ หากคุณชอบรีวิวนี้และอยากติดตามรีวิวรถยนต์เพิ่มเติมแบบเจาะลึก อย่าลืมกดติดตามช่อง Unique Auto ของเราเราจะนำเสนอรีวิวรถที่น่าสนใจเปรียบเทียบรุ่นต่างๆ และอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆในโลกยานยนต์ให้คุณได้ชมอย่างต่อเนื่อง กดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า